โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการชีวิตชีวานะคะ ยังคุยกับคุณหมอยานะเป็นเภสัชกรหญิงธีรธรสังรายนะคะ จากกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกจากกระทรวงสาธารณสุขกำลังคุยว่าแนวทางของทางกองพัฒนายาแผนไทยเนี่ยก็พัฒนายาสะเก็ดเงิน ซึ่งแต่เดิมหยอด ซึ่งสารสำคัญมันมาจากตัวCBD ในกัญชงเพื่อลดการอักเสบ พัฒนามาเป็นแผ่นแปะเพื่อควบคุมปริมาณสารสำคัญได้นี่พิงสรุปถูกเนาะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้หน้าตาแผ่นแปะมันจะเป็นอย่างไรแล้วมันจะใช้งานอย่างไรบ้างคะให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้ค่ะ ตัวแผ่นแปะที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ
ค่ะ
วิธีการใช้งานก็จะเหมือนการใช้แผ่นแปะทั่วไปเลย แผ่นแปะของเราเนี่ยเราเน้นกระบวนการคือให้ออกฤทธิ์เข้าสู่กระแสเลือดได้ ดังนั้นตำแหน่งที่แปะอะค่ะอาจจะเป็นบริเวณต้นแขนก็ได้แต่เราใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ จุดที่แปะก็สำคัญไม่ได้แปะที่เราต้องเป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ไม่ต้องแปะที่เป็นค่ะ
อ๋อไม่ต้องแปะทับสะเก็ดอะไรใดๆอ๋อ
ไม่ต้องค่ะ คือแปะบริเวณต้นแขนได้ค่ะ
โอเค
แต่หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีขนหรือว่าบริเวณที่บอบบาง
ค่ะ
ตัวแผ่นแปะเองจะมีตัวของส่วนพลาสเตอร์ที่กันน้ำ
อ๋อ
บางคนเขาก็จะอาจจะไวนิดนึงเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่พื้นที่เป็นผิวบอบบางค่ะ แต่โดยหลักการแล้วค่ะ
อืม
จากการที่เราศึกษาด้วย Fast Diffusion Cell ค่ะ การซึมผ่าน
ค่ะ
ก็คือตัวยาเนี่ยจะออกฤทธิ์สูงสุดภายใน 6 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยค่ะสามารถแปะยาแล้วไปทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ
อืม
ครบ 6 ชั่วโมงจะถอดออกก็ได้ หรือจะแปะยาวไปก็ได้ค่ะ
แต่ว่าต้องแนะนำคือแปะต้นแขนด้านนอก
ค่ะ
บอกว่ามันมีฤทธิ์6ชั่วโมงแล้วหลังจาก6ชั่วโมงแล้วมันยังมีฤทธิ์
ตัว 6 ชั่วโมงเนี่ย
หลงเหลืออยู่ในตัวไหมคะ
ที่เราศึกษานะคะ ก็คือเราพบว่าตัวอัตราการปลดปล่อยยาเนี่ยจะค่อนข้างคงที่แล้ว คือไม่ปลดปล่อยเพิ่มแล้ว ดังนั้น
อ๋อแต่ก็มีฤทธิ์ในการควบคุมอาการอักเสบไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหมคะ
6 ชั่วโมง ใช่ค่ะ มันตัวยาก็จะอยู่ในร่างกายแล้วค่ะ
อ๋อแล้วอยู่ได้ถึงนานแค่ไหนคะ
ในเรื่องของปริมาณในกระแสเลือดอันนี้อยู่ระหว่างการตรวจวิเคราะห์ต่อไปอะนะคะ
อืมแล้วโดยเฉลี่ยเราใช้แผ่นแปะความถี่ในการใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ถ้าในความถี่ในการใช้งานปัจจุบันค่ะ อย่างตอนนี้ที่เรานำร่องให้บริการใน ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของกรมนะคะ เราก็ให้ผู้ป่วยใช้วันละ1แผ่นผลลัพธ์ feedback ที่ได้นะคะ
ค่ะหลังจากที่เราทดลอง
ก็คือผู้ป่วยมีแนวโน้มอาการที่ดีขึ้นภายใน 3-5 สัปดาห์ค่ะ
ประสิทธิภาพระหว่างใช้ตัวหยอดเข้าลิ้นไปที่ลิ้นกับแปะอันไหนเร็วกว่ากันคะ
โดยภาพรวมค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะ
อ๋อใกล้เคียงกันแล้วเทียบกับการรักษาด้วยวิธีอื่นเช่นการใช้ยาแพทย์แผนปัจจุบันหรืออะไรใดๆเทียบเคียงกันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ทำการวิจัยเทียบกับตัวยาอื่นๆ
เทียบกัน
แต่สิ่งที่เราอาจจะพูดได้ก็คือเนื่องจากว่าตัวนี้อาจจะลดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาตัวอื่นที่มีในปัจจุบันได้
อืม เช่น
เช่นอย่างกรณีที่สเตียรอยด์เป็นยาที่มีประสิทธิภาพดีมากแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอใช้ระยะยาวอาการไม่พึงประสงค์จะค่อนข้างมีค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าได้ทดลองใช้กับทาง คลินิกของกรมของกองมาแล้วอันนี้ทดลองใช้มา
ใช่ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนแล้วสามารถที่จะเปิดให้คนทั่วไปใช้ได้แล้วหรือยังคะ
ค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้ค่ะเราผ่านการศึกษา การศึกษาทางคลินิกเฟส1เรียบร้อยแล้วนะคะในอาสาสมัครสุขภาพดีแต่เราก็มีการศึกษา2ขาค่ะก็คือขาที่เป็นวิจัยทางคลินิกแล้วก็เป็นขาที่นำร่องให้บริการเพื่อเก็บข้อมูลติดตามการใช้ยาด้วยนะคะ
อ
ซึ่งตรืงนี้ค่ะก็จะหลังจากที่เวลาเรามาให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์ก็จะมีผู้ป่วยสนใจค่ะ
ม ค่ะ
ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทาง Facebook ของกรมการแพทย์แผนไทยค่ะ
อืมๆ
และการแพทย์ทางเลือกหรือจะติดต่อผ่าน LINE @DTAM DTAM ของกรมก็ได้ค่ะเพราะว่าที่กรมเราจะมีคลินิกให้บริการในการดูแลเรื่องโรคสะเก็ดเงินค่ะทุกวันอังคารและวันพฤหัสโดยแพทย์แผนไทยค่ะที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
อา อือฮึ อา เรียกว่าเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะโรคสะเก็ดเงินนะคะซึ่งอย่างที่ดิฉันเรียนเนี่ยคนเป็นก็จะรู้สึกว่ามัน
ใช่ค่ะ
<tsk> รบกวนคุณภาพชีวิตมากๆเลยทั้งความมั่นใจในตัวเองทั้งมัน
คุณภาพชีวิต
รู้สึกมัน <tsk> ไม่สบายตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเป็นๆหายๆมันก็จะหงุดหงิดๆจริงๆแล้วการดูแลรักษามันต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันแล้วคงต้องเลือกทางที่คิดว่าทำให้เราสบายใจสะดวกที่สุด แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้ยาวๆด้วยเหมือนกัน เห็นบอกว่าไปทำวิจัยร่วมกับทาง คณะแพทยศาสตร์จุฬาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยช่วยในการดำเนินการในการศึกษาด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย
อื
ของตัวแผ่นแปะค่ะ
ม
ขณะเดียวกันในเฟสของการวิจัยพัฒนาค่ะก็จะเป็นทางกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพร
อืม
ร่วมกับทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาด้วยก็คือทำงานหลายภาคส่วนเพื่อให้ได้ตัวยาที่ดีสำหรับผู้ป่วยค่ะ
อ๋อ เรียกว่าเพื่อความครอบคลุมเนาะได้ผลแบบอะไรพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าประสิทธิภาพเนี่ยน่าจะทำให้ผู้ป่วยพึงพอใจแล้วก็ได้ผลดีด้วยทีนี้มีข้อควรระวังอะไรในการใช้บ้างไหมคะ
ค่ะข้อควรระวังนะคะแม้ว่าการศึกษาในอาสาสมัครสุขภาพดีเนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยแต่สิ่งที่ต้องระวังคืออย่างที่บอกว่ายาไม่ได้เหมาะกับทุกคนอย่างบางคนที่มีประวัติแพ้พวกกัญชากัญชงนะคะใช้แล้วมีอาการต่างๆที่ตามมานะคะหรือว่าแม้กระทั่งบางคนที่อาจจะแพ้ตัวองค์ประกอบในโพลิเมอร์เองหรือตัวแผ่นแปะอันนี้ก็จะต้องระวังแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าการให้บริการยาเนี่ยจะมีบุคลากรทางการแพทย์ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
อ้อ ค่ะ อาๆค่ะ อืมคอยติดตามดูอะแพ้ไม่แพ้ถ้าแพ้ต้องทำยังไงอะไรอย่างไรบ้างนะอันนี้คือเปิดให้บริการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับกลุ่มที่ร่วมทดลองถูกไหมคะร่วมในการในโครงการ
เป็นการ เป็นการให้บริการนำร่องค่ะ
เพราะฉะนั้น ผู้ป่วยเลือกได้ว่าสนใจอยากเข้าร่วมโครงการหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องแจ้งความประสงค์อันนี้ยังไม่ได้ถือว่าเป็นการแจกหรือจำหน่ายโดยทั่วไปถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องถ้าสมมติท่านผู้ชมอยากจะมาปรึกษาที่กองพัฒนายาแผนไทยเนี่ยก็ต้องแจ้งความประสงค์เลยสมมติเป็นสะเก็ดเงินเอ้ยอยากจะทดลอง ใช้แผ่นแปะตัวนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะซึ่งคุณหมออะค่ะที่ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยท่านจะพิจารณาตามอาการของรอยโรคค่ะว่าเหมาะที่จะได้รับยาตัวนี้ไหม
อ๋อไม่ได้เหมาะกับทุกคนด้วยเหรอคะมันขึ้นอยู่กับอะไรนะระยะ
ค่ะ เขาจะดูประเมินความรุนแรงของอาการด้วย
อ๋ออันนี้คือกรณีแผ่นแปะนี่เป็นระดับรุนแรงมากหรือน้อยหรือยังไงคะ
อันนี้เราออกแบบมาให้ใช้ในผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินชนิดผื่นหนา ระดับความรุนแรงน้อยถึงปานกลางค่ะ
อ๋อ อ๋อมีหลาย
ระดับ
ลักษณะมีหลายลักษณะของโรคสะเก็ดเงินแล้วก็มีหลายระดับของความรุนแรงของโรคอีกเพราะฉะนั้นต้องให้คุณหมอประเมินไหม
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เอ้ยดูทีวีรายการชีวิตชีวาขอแผ่นแปะอย่างเดียวก็ต้องแล้วแต่คุณหมอพิจารณาด้วยเหมือนกันแต่อันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกนะคะน่าสนใจแล้วก็เป็นความหวังนะสำหรับผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินด้วยคือซึ่งจริงแล้วอยากสนับสนุนให้สมุนไพรเป็นที่รู้จักและถูกนำไปพัฒนาต่อยอดในลักษณะของ
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ยาที่มีคุณภาพมีมาตรฐานระดับสากลแล้วสามารถเอาไปตีตลาดโลกไปสู้กับคนอื่นเขาได้หวังว่าจะได้อย่างนั้นสักวันหนึ่งในเร็วๆนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเภสัชกรหญิงธีรธรสังรายนะคะเภสัชกรชำนาญการกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรจากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขและนี่คือรายการชีวิตชีวาสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะหมดหน้าที่ของดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์แล้วติดตามชมย้อนหลังได้เข้าไปที่เพจของรายการชีวิตชีวาก็ได้นะคะหรือว่าเข้าไปที่ช่อง3
ค่ะ
plus วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าก๊าซเรดอนในบ้านก่อมะเร็งปอด จะหลีกเลี่ยงได้อย่างไร ห้ามพลาดนะคะ